ขายหมูปิ้งอย่างเดียวสร้างหลักล้านได้จริงหรือนะคะ จากคำถามกับคำข้อสงสัยกับอีกหลายๆคนนะคะ ว่าครูพินสร้างหลักล้านในการขายหมูปิ้ง ขายหมูปิ้งอย่างเดียว จริงหรือหรือว่าขายอย่างอื่นด้วยหรือว่าขายหลายๆอย่างที่เอามาไว้กับหน้าร้านหมูปิ้งอย่างเดียว ซึ่งหลายๆคน เข้าใจคิดว่าจะต้องขายหลายอย่าง ฉันขายหมูปิ้งด้วย ฉันขายลูกชิ้นด้วย ฉันขายไส้กรอกด้วย ฉันจะเอามาวางไว้ที่โชว์หน้าร้านของฉันหลายๆอย่าง จะทำให้คนน่าซื้อ มันจะทำให้คนแบบว่ามีของให้เลือกเยอะ มันถึงจะสร้างหลักล้านได้ ด้วยประสบการณ์ของตัวเอง ด้วยผลลัพธ์ของตัวเองขายหมูปิ้งอย่างเดียวก็สามารถสร้างหลักล้านได้จริงค่ะ คุณลองคิดนะคะ หลายๆคนเอาขายหลายอย่าง มันมีให้เลือกเยอะ มีให้เลือกเยอะ คุณก็ต้องลงทุนเยอะ อย่างครูพินลงทุนหมูปิ้งอย่างเดียว ลงทุนข้าวเหนียวหมูปิ้งอย่างเดียว พอหมดก็เห็นรายได้เลย ก็เห็นกำไรเลย เอาไปต่อยอดทำอย่างอื่น ต่อยอดในการที่สต็อกถุงไว้เยอะๆไหม ต่อยอดในการที่ไปซื้อแก๊สซื้อเติมน้ำมันไว้เยอะๆไหม เก็บไว้ให้ค่าที่ดีไหม ไปต่อยอดตรงนั้นค่ะ หลายๆคนคิดว่าขายหมูปิ้งหมดได้กำไรแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะเอาไส้กรอกมาขายบ้าง ฉันจะเอาขนมมาขายบ้าง ให้คนที่มาซื้อหมูปิ้งให้มีให้เลือกเยอะ มีให้เลือกเยอะเขาก็ตัดสินใจที่จะซื้ออันนี้อันนี้หน่อย อันนี้นิดอันนี้หน่อย แล้วมันก็จะเหลือค่ะ เหลืออย่างละนิดละหน่อย อย่าลืมนะคะ เหลืออย่างละนิดละหน่อย มันก็เป็นกำไรอย่างละนิดละหน่อย ซึ่งหลายๆคนนะมีปัญหา ลูกค้าของครูพินมีเยอะมาก ที่มีปัญหาแบบนี้คือขายหลายๆอย่าง อันนี้ก็จะเอา อันนี้ก็จะเอา ลูกชิ้นก็อยากขาย ไส้กรอกก็อยากขาย ไก่ย่างก็อยากขาย หมูทอดก็อยากขาย อย่าลืมนะคะ ขยันผิดที่ ขยันผิดอย่าง ทำอะไรผิด ผิดทาง มันก็ทำให้เราเสียเวลา เราลองได้ เราทดลองได้ค่ะ ทดลองได้แล้วมันไม่ใช่ทาง มันไปจมทุนกับอะไรหลายๆอย่าง มันก็ไม่ได้ นี่แหละคือข้อแบ่งปันที่ครูพินจะให้ว่าหมูปิ้งอย่างเดียวก็สามารถที่จะสร้างหลักล้านได้ หมูปิ้งอย่างเดียวก็ทำให้เรารวยได้ หรือทำอะไรอย่างเดียวโฟกัสสิ่งเดียวก็ทำให้เรารวยได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องขายอะไรหลายๆอย่าง บางคนขายหลายอย่างก็เหนื่อยหลายอย่าง ไม่ไม่ได้เงิน ไม่เห็นเงิน หมูหมดก็เอาไปลงทุนซื้อไส้กรอก พอไส้กรอกเหลือ ทุนกำไรที่ได้จากหมูที่ขายได้ช่วงเช้า แล้วมาลงทุนไส้กรอกตอนเย็น อย่าลืมนะคะ ภาพลักษณ์ภาพจำเขาจำเราแล้วว่าครูพินเจ๊พินหมูปิ้งขายหมูปิ้งแล้วอะแล้วจะเปลี่ยนพอเอาเห็นหน้าอีกทีขายไส้กรอกแล้ว เห็นหน้าอีกทีขายไก่แล้ว ลูกค้าเขาก็จะสับสน เขาตั้งใจมากินหมูปิ้ง แต่ไม่มีหมูปิ้งให้เขาเหลือไว้ให้เขาแล้ว มีไส้กรอกมีลูกชิ้น ซึ่งเขาไม่อยากกิน เพราะภาพเขาจำเราแล้ว เช่นกันค่ะนะคะ ถ้าขายถ้าขายหลายอย่าง มันก็จะมีให้เราเลือกให้ให้ลูกค้าเลือกเยอะ การตัดสินใจของลูกค้าก็จะเยอะแต่ของเรามันก็จะเหลือนู่นนี่หน่อยเหลือนี่นี่หน่อย มันก็จะทำให้เราไม่เห็นทุนไม่เห็นกำไรค่ะครูพินขายหมูปิ้งขายข้าวเหนียวหมูปิ้งอย่างเดียว จริงๆสร้างหลักล้านได้ด้วยอาชีพข้าวเหนียวหมูปิ้งอย่างเดียวล้วนๆ นะคะถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นำไปต่อยอดนำไป เปลี่ยนความคิดของเราจากการที่เคยคิดว่าขายหลายๆอย่างแล้วมันจะได้เงินเยอะ ลองมาขายโฟกัสสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ